ทักษิณเศรษฐาอินเชียงใหม่ครับ
ครับอืม
ตอนนี้จะเป็นประเด็นร้อนในสัปดาห์นี้นะครับ
ครับ
และสัปดาห์หน้า วาระการเยือนเชียงใหม่รอบนี้มันทับปึ้งกันอย่างน่าสนใจครับ
เออ ครับ
คุณทักษิณ
สิบสี่ถึงสิบหก
ชินวัตร ร้องขอต่อกรม คุมความประพฤติ
ครับ
คุมประพฤติ ร้องขอขอเดินทางไปเชียงใหม่ไป กราบไหว้บรรพบุรุษ
ก็บอก
สิบสี่ถึงสิบหก มีนาคมนี้
กำหนดการที่สำคัญให้จับตาวันที่สิบห้าฮะ
อ่า
สิบสี่ สิบหกก็ทั่วๆไปนะไปพบปะอะไรแต่สิบห้านะฮะเกี่ยวข้องการทำพิธีต่างๆน่าสนใจ
อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน สิบห้าถึงสิบเจ็ด มีนาคมนี้
ครับ
นายกเศรษฐาทวีสิน
อืม
จะบินกลับประเทศไทยและจะบินขึ้นเชียงใหม่ไปตรวจเรื่องของ โครงการนโยบายรัฐและปัญหาว่าด้วยเรื่องของแนวตะเข็บชายแดนและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
แน่นอนครับวันที่สิบห้านายกแถลงผลงานรอบหกเดือนแถลงเสร็จก็คงบินไปเชียงใหม่
อืม บ่ายบ่ายบ่ายบินไปช่วงบ่าย
บ่าย และก็คือวันที่สิบห้าน่าจะทับทับกันหน่อยนะ
ทับทับกันอยู่
สิบห้าสิบหกน่าจะทับทับกันหน่อยนะแต่เจอกันอย่างที่นายกเศรษฐาให้สัมภาษณ์จากฝรั่งเศสอะ
อ่าทับทับกันอยู่ อ่า
การเจอกันพบกันเป็นเรื่องปกติ
ไม่ได้เรื่องบังเอิญครับอ่ะ
ครับและและแน่นอนก็
หลังจากนั้น
สิบแปด สิบเก้าก็ครม.สัญจรครั้งที่สองของปีนี้นะ
ที่ ครับ
ครั้งแรกเนี่ยจำกันได้คือที่ละนองใช่ไหม
อืม
ละนองเรื่องว่าด้วยแลนบิดนี่
ครับ
ครับ
และรอบนี้ถ้าครม.สัญจรน่าจะเป็นครั้งที่สาม
ครั้งที่สามเลย
อ่ะมาดูเศรษฐาออนเชียงใหม่นี่นี่นี่ผมแกะโปรแกรมมานะ
โอ้ไป ครับ
โปรแกรมมานะ เชียงใหม่เนี่ยครั้งนี้นะพี่วีน่าจะเป็นครั้งที่สามที่สี่แล้วนะ
อืม เชียงใหม่นายกไปเยอะนะ
นายกไปเยอะนะ
คือแถลงนโยบายเนี่ยวันที่สิบเอ็ดกันยาพอสิบหกกันยาแล้วจริงครับก่อนก่อนสิบเอ็ดกันยาก็ไปที่ภูเก็ตพังงาก่อนนะแต่พอหลังแถลงนโยบายเนี่ยไปที่เชียงใหม่
อ่า ใช่ เชียงใหม่
นี่เพราะนะ
ไปคุยปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ
เรื่องไอ้หมอกฟันอะไรด้วยนะ
ใช่พอสิบเอ็ดมกราคมปีหกเจ็ดก็ไปเชียงใหม่อีกไอ้นี่ดูเรื่องพื้นที่การท่องเที่ยว
ครับ
รอบนี้นายกลงตรวจราชการเชียงใหม่เชียงรายดูทั้งหมดว่าการท่องเที่ยวฝุ่น พี เอ็ม และ ปัญหายาเสพติดตามตะเข็บชายแดนทั้งหมดครับตอนนี้เขาบอกว่าทะลักกันอยู่
เออแล้วตอนนั้นที่เทสลามาอีกอีกวันว่า
อ่ะ ใช่
ยี่เป็ง
พาไปยี่เป็งไง
เออใช่
อ่า อ้าวมาดูแล้วโปรแกรมของคุณทักษิณทำไมมันสำคัญครับ
นี่ไง บอก
มันทับกันไม่มีเหตุบังเอิญครับ
บอกแล้วว่าสิบสี่ สิบหกเนี่ยไม่สำคัญเท่าวันที่สิบห้า
สิบห้าเดินทางไปกราบเจ้าวาด
อืม
วัดพระธาตุดอยสุเทพครับ
ครับ
รับประทานอาหารเที่ยงเข้าซอยเสมอใจอร่อยอร่อยฟ้าห้าม ไปสุสานที่อำเภอแม่ออนครับ
เออ
ไอเนี่ยสุสานที่แม่ออนและไปตลาดวโรรสเอ้ย ทำไมนายกทักษิณป่วยแล้วเดินทางทางจากเนี่ยรับประทานอาหารเย็นที่
อืม
กรีนวอลเล่ นะสนามกอล์ฟตอนนี้ไม่รู้เจอฝุ่นเจอแรงบ้างหรือเปล่าครับนี่โปรแกรมคุณทักษิณส่วนลูกสองสาวจะบินไปสมทบ
แน่นอนครับจะมีหลายเหตุผลว่าสิบหก สิบเจ็ดปีจากบ้านมาไปเยี่ยมตระกูลอะไรเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะไหว้บรรพบุรุษนะแต่เขาบอกว่านอกจากไหว้บรรพบุรุษแล้วอย่าอย่าลืมเรื่องการเสริม
อืม ครับ อ่า
บารมีเสริมดวงชะตาด้วยนะครั้งนี้ที่เชียงใหม่อ่ะอย่าลืมเรื่องนี้นะ
อ่า ใช่ อ่า
ครับ
ถามว่ากรณีเนี้ย มันเป็นยังไงบ้าง
ครับ
วันนี้คุณทวีสอดส่องครับตอบคำถามนี้กับนักข่าวว่าตอนตอนนี้เป็นยังไงอธิบดีคุมความประพฤติเนี่ยรายงานมาแล้ว ว่า สิบสี่ถึงสิบหก เนี่ย นะคุณทักษิณขออนุญาตเดินทางเพื่อไปพบแพทย์ทางเลือก
อืม
นะและไปเยี่ยมญาติไหว้บรรพบุรุษทำได้อยู่แล้ว
อ่านี่ใช่ทำได้อยู่แล้วไม่ได้ออก
เพียงแต่เขาห้ามออกนอกประเทศนะ
ถูกต้องครับ
อันนี้ตามกฎหมายคุณทักษิณไปได้เลยนะผู้ปกครองยินยอมก็ไปได้เลย
ครับ
และเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องชี้แจงอะไรหรอกทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของอำนาจของกรมราชทัณฑ์และเป็นเรื่องของกรมคุมประพฤติระดับเขตเขาทำกัน
อืม
ไม่ถึงรัฐมนตรีครับ